มันแห้งดี
ตัดยาวไว้โลดประทาก็สิมาปอกเอง
ครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่า
ตัดอันของปลูกมันน่ะ
เด็ด
เออ
บ่เคยปลูกมันบ่รู้จักอีหลี
ว่าตัดหัวมันออกคนไปตัด
นี่ครับ
เอาไปขาย
หมอง
ให้อยู่จังสิ
นั่น
ตัดโจดมันน่ะนะหมูตัดออกจาก
ขาย ซื้อ มันก็ได้
นะ
หัวมัน
อีกตัวแห่งดีตัวมันบ่ได้ตก
ครับถ้ารัฐนะนี่ ผมซื้ออยู่ถ้าสมมติซื้อได้ผมซื้อโลละ15 บาทสมมตินะผมก็ให้โล6 บาท
ตัดออก
มันเสียไปหยอดมัน
อันนี้
มันตัดออกฝุ่นมัน
ผมยานหมูข้าวโมมีน้ำหนัก นี่ครับ
จงยอดมันไว้ยาวๆโลดปอก
ละ นะ
เครื่องไว้ว่า
ออกแล้วหาส่วน
ครับ
ซะ
มามันยาวโพดเขาจะตัด
วันนี้ เขาเอาไปให้หยังมาเนี่ย
เอาไปปลูกมัน
ทุกว่าผมโซแล้วขายว่าได้ภาคใต้เขาก็สิแกะออก มือนี่เอา มืออื่นขายมาดีแกะออก
เรือมันเน่าเนาะ
มือตื้นกูก็ไม่ได้กูก็แกะออกจนมันเหลือหางเตาแล้วนี่
เรือเหลืองเรือมันเหลืองจนมันยังแต่อันนั้น
นี่
เกลือมันเหลือง
แม่นบอกครับเพื่อ
เฮ้ยมันสด
นี่ครับ มานี่คือหนึ่งกับไปเขาเอินมา ไอ้
เรียก
เผือกหางเตา นะหางหนูนะประมาณนั้น นี่คือการซื้อเผือกของผมมีอยู่3ไส้ สถิติ เมื่อนี้เมื่อวานเขาลงเฟซกัน เขาปลูกงานหนึ่งเขาเด็ดตันหนึ่ง